สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ วันนี้จะมาสอนการลงทะเบียนผ่อนผันการชำระสินเชื่อนะครับ ผ่าน SCB Easy App นะครับ เป็นแอปพลิเคชันของทางไทยพาณิชย์นะครับ ในส่วนของไทยพาณิชย์นะครับ เพิ่มช่องทางเร่งช่วยลูกค้าลงทะเบียนผ่อนผันการชำระสินเชื่อผ่าน SCB Easy นะครับ หลังยอดโทรผ่าน call center พุ่งกว่า 2 เท่า ใจความสำคัญก็มีว่าธนาคารไทยพาณิชย์เร่งช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อรายย่อย ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ธนาคารจึงได้พัฒนาระบบเพิ่มช่องทางให้ติดต่อยื่นคำร้องผ่านทาง Mobile Banking นะครับ หรือว่า SCB Easy โดยลูกค้าสามารถยื่นคำร้องได้ด้วยตนเองเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ และเมื่อการส่งคำร้องสำเร็จธนาคารก็จะแจ้งผลพิจารณาผ่าน SMS ภายใน 10 วันทำการ ทั้งนี้แนะนำลูกค้าตรวจสอบและอัปเดตข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้กับธนาคาร รวมถึงตรวจสอบการบล็อกหมายเลขเพื่อป้องกันการไม่ได้รับ SMS ในการแจ้งผลด้วยนะครับ ธนาคารคาดว่าจะมีลูกค้ามาลงทะเบียนผ่อนผันการชำระสินเชื่อผ่อนทาง SCB Easy ประมาณ 30,000 รายต่อวัน และสามารถช่วยให้ธนาคารดูแลช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ มาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนก็มี 5 ขั้นตอนนะครับผมในการลงทะเบียนผ่อนผันการชำระสินเชื่อตามมาตรการช่วยเหลือกรณีโควิด -19 ผ่าน SCB Easy นะครับ มาดูในรูปกันดีกว่านะครับ จะดูง่ายกว่า ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เปิดแอปมาเลือกเมนูมาตรการช่วยเหลือกรณีโควิดนะครับ จะอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับ ตามรูปที่ 1 นะครับ รูปที่ 2 นะครับ เลือกเมนูมาตรการด้านสินเชื่อนะครับ ก็จะมี 1 เมนูนะครับ ข้อที่ 3 เลือกผลิตภัณฑ์ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็จะมีสินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ 4. ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดยืนยันสีม่วงนะครับ ด้านล่าง ข้อ 5 นะครับ การส่งคำร้องสำเร็จก็รอ SMS นะครับ ภายใน 10 วันทำการนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการยื่นผ่อนชำระสินเชื่อได้แล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับ มาตรการที่ช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไม่ได้มีแค่ผ่อนผันสินเชื่อเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีการช่วยเหลือลูกค้าบัตรเครดิตด้วยนะครับผม โดยนำเสนอบริการดีจังแบ่งชำระรายเดือน ดอกเบี้ย 12% ระยะเวลา 48 เดือนนะครับ โดยบริการดีจังแบ่งชำระรายเดือนนะครับ ดอกเบี้ย 12% ต่อปีเป็นระยะเวลา 48 เดือน จะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายน 2563 นะครับผม โดยสามารถยื่นเรื่องผ่าน Mobile Banking Application SCB Easy ได้เช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการช่วยเหลือของทางธนาคารนะครับ ที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ของทางธนาคารให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ TaokaeYAI ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ วันนี้สวัสดีครับ